มื้อนี้หัวลี่ขอเข้าครัวทำเมนูข้าวมันไก่สูตรจีนหลายหำ ถวายฮ่องเต้และองค์ฮองเฮา ไปต้มน้ำซุปกันเลย พริกไทยกระเทียมคนอร์รากผักชีซีอิ๊วขาวตามด้วยเกลือซอเค็มแต่ดีกิ๊กดีแต่เค็มใส่ลงไปเลยจ้ะ ตามด้วยน่องไก่พันปี แล้วก็โหลดโลหิต ต้มไว้ประมาณสัก20 นาทีก็สุกแล้วค่ะ เพราะไก่พันปีต้มบ่โดนจ้ะบ่แม่นไก่เหนียวบ่แม่นไก่บ้าน ถ้าไก่บ้านจะต้มโดนจักหน่อยนึง เพราะว่าสักยันต์มา เหนียว <laughs> ยำบ่ได้เคี้ยวบ่ขาดพุ่นละคันแขวบ่ดีเว้าพื้นไก่เหนียวดอกว่า จากนั้นก็นำข้าวหอมคัดอย่างดีที่ล้างไว้นำมาผัดในกระทะผีสิงได้มาจากสุสานกินซีฮ่องเต้ บรรพบุรุษของฮ่องเต้องค์ปัจจุบันเพคะ ผัดใส่ขิงและกระเทียมนิดหน่อยเพิ่มความหอมจ้า เติมด้วยซีอิ๊วขาวเพิ่มความนัวโนนัวแซ่บผัดไปเรื่อยๆจ้าจนเขาแหม เขาแหมคือหยังหัวลีก็บ่รู้กันโปรดประทานอภัยเพคะ เดี๋ยวให้หัวลี่ไปเปิดพจนานุกรมก่อนคำว่าแหมคืออีหยังหม่อมฉันสมควรตุยเพคะ โปรดประทานอภัย บางศัพท์ในสมัยโบราณหม่อมฉันก็ไม่รู้เพคะ ผัดได้ที่แล้วก็นำข้าวเราไปหุงเลยค่ะ หุงด้วยน้ำซุปที่เราต้มไว้แหละจ้ะพี่น้อง น้ำซุปนี่ใส่แล้วแต่ข้าวเด้อจ้าแล้วแต่พันธุ์ข้าวนะคะ พันธุ์ข้าวดีก็ใส่แค่ครึ่งข้อมือ พันธุ์ข้าวปกติก็ใส่ข้อมือหนึ่งจ้ะ อันนี้เป็นข้าวพันธุ์ดีที่คัดสรรมาแล้วจะใส่แค่ครึ่งข้อมือแล้วก็เอานำไปตั้งเตาเผาแล้วก็กดสวิตช์ก็มาตักไก่ขึ้นมาเลยค่ะ ไก่สุกแล้ว ready to start แล้วนะครับ โปรดประทานอภัยเพคะที่พูดภาษาโบราณ สแต็กหมายถึงพร้อมทานจ้ะตอนสุดท้ายเห็นน้ำจิ้มเลยจ้ารสเดสน้ำจิ้มสูตรนี้มีเฉพาะในเท่านั้นนะคะบ่มีขายใน 71ด้วยจ้ะเด้อกระเทียมผิงผิดพูดจ้า <laughs> เอายิงผิดก็ยิงพูดกระเทียมขิงพริกสดซอยเป็นละเอียดแหละจ้ะเฮ็ดน้ำจิ้มกันเลย เต้าเจี้ยวน้ำส้ม น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวก็ได้จ้ะเคี่ยวไปเรื่อยๆ จนหม้อฟอสแหละค่ะหม้อฟดแล้วเราปรุงรสชาติด้วยซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำหวาน A B C D E F G Z เคี่ยวจนน้ำลาย <laughs> โปรดประทานอภัยเพคะน้ำตาลค่ะเพราะเป็นน้ำลาย เคี่ยวจนน้ำตาลละลายนะคะ เติมรสชาติที่บอกไปแล้ว ได้ที่แล้วเราก็เอาพริกกระเทียม ขิงซอยลงไปเลยจ้ะ ลงไปเคี่ยวในกันน้ำกันนะจ้ะ บอกเลยว่าสูตรน้ำจิ้มนี้ทำเฉพาะชาววังฉะนั้นนะคะ เฉพาะฮ่องเต้และองค์ฮองเฮาแค่นั้นจ้ะบ่มีขายใน 71 นะจ้ะ อุ้ย เคี่ยวได้ที่แล้วหอมมากเลยพี่น้อง สับไก่ได้เลยค่ะ เตรียมเอาไปราดไก่ได้เลย เสร็จแล้วก็เอาไปราดใส่ไก่เลยค่ะ น้ำจิ้มแซ่บๆ เรียกขันทีนำไปถวายองค์ฮ่องเต้และองค์ฮองเฮาได้เลย ส่วนหัวลีขอลาเพคะ บายบาย